โหลดเสร็จก็กดเข้ามาใน เอ่อ อะไรนะ แซด เอ นะฮะ ไปที่ดาวน์โหลด เอ่อ หา ร้อยยี่สิบห้าเทาครับ กดแตกไฟล์ไปครับ เนี่ยนะ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องลงนะครับ ถ้ามือถือลบ ลบทิ้งไปเลยนะครับ กดบวกเพิ่มไอ้นี่ไปก่อน หนึ่ง สอง ห้า เทา ครับ เอาสองตัวนี้มา ไหนอ่ะ หนึ่ง สอง ห้า เทาครับ กดค่ะ กดวางไปเลยครับ เข้าไปที่ ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับ อันนี้ผมเข้าครั้งแรกนะ พอดีเพิ่งโหลดใหม่ครับ ก็ไปที่สาม อันนี้นะ เห็นนะ สามขีดนะ แล้วก็ Open ที เอ็กซ์ ดี นะครับ ไปหาคำว่า ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าเทา อันนี้นะครับ กดอันนี้นะ กดตรงนี้ไป แล้วก็กดบันทึก บันทึกนะครับ กดบันทึก ไปที่ หนึ่งสองห้าเทานะครับ กดโอเคครับ แล้วเข้าไปดูครับ นี่ครับ มันก็จะได้มาเป็นสองไฟล์นี้นะครับ เราต้องสนใจครับ กดเลือกทั้งหมดเลยนะ เอาของ เออ เอาสีในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ กดคัด แล้วก็เอาออกมาหน้านี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ลบสองตัวนี้ทิ้งเลย ครับ ขอบคุณครับ